เรื่อง ความรัก ความรักที่ไม่คำนึงถึงธรรมเนียมประเพณีก็มี ความรักที่ไม่คำนึงถึงฐานะก็มี ความรักที่ไม่คำนึงถึงความดีความชั่วก็มี ความรักที่ไม่คำนึงถึงหน้าที่การงานก็มี ความรักที่ไม่คำนึงถึงเชื้อชาติก็มี ความรักที่ไม่คำนึงถึงศาสนาก็มี ความรักที่ไม่คำนึงถึงความรวยความจนก็มี ความรักที่ไม่คำนึงถึงชั้นวรรณะก็มี ความรักที่ไม่คำนึงถึงนามสกุลก็มี ความรักที่ไม่คำนึงถึงเกียรติยศชื่อเสียงก็มี ความรักที่ไม่คำนึงถึงความเป็นมิตรหรือศัตรูก็มี ความรักเป็นเครื่องมัดรัดตรึงสัตว์โลก เอาไว้ในโลกเวียนว่ายตายเกิด สายใยแห่งความรัก โยงจากอดีตชาติ สู่ปัจจุบันชาติ และเชื่อมต่อสู่อนาคตชาติ จึงไม่ใช่เรื่องแปลก เมื่อคนสองคนได้กลับมาพบกันอีกในปัจจุบันชาติ อานุภาพแห่งความรัก ก็ผุดขึ้น เกิดความรักใคร่ ทั้งๆที่เพิ่งได้พบกันเป็นครั้งแรกในชาตินี้ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่บางครั้ง ความรักก็กลายเป็นการทำลายล้าง เมื่อรักนั้นไม่สมหวัง ความรักทำให้โลกมีสีสัน ความรักเป็นจุดเริ่มต้นของความสามัคคี ความรักทำให้เกิดการประนีประนอม เมื่อโลกมีแต่การมอบความรักให้แก่กัน โลกจะกลายเป็นดินแดนแห่งความสงบสุข ความรักเป็นสภาพธรรมะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในบังคับบัญชาใคร เมื่อพิจารณาเห็นธรรมะ โดยความเป็นธรรมะ ตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว จิตย่อมหลุดพ้นไปจากความยึดมั่น ถือมั่น